พระอินทร์ได้แปลงกายเป็นพราหมณ์เพื่อที่จะไปขอนางมัทรีมาเป็นเมีย
ขอถวายบังคมพระเวสสันดรพระเจ้าค่ะ
พ่อพามีความประสงค์อะไรจึงมาหาเรา
ข้าได้ยินมาว่า ท่านได้ทานในทุกอย่าง ข้าจะมาขอแม่นางมัทรีเป็นเมียของข้า
เอาล่ะถ้าเจ้าอยากได้แม่นางมัทรีไปเป็นเมีย เราก็จะยกแม่นางมัทรีให้แก่ท่าน
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
แม่นางมัทรี
เพคะเสด็จพี่
นี่แม่นางมัทรี พ่อพามาขอเจ้าไปเป็นเมียเจ้าจะว่าอย่างไร
แล้วแต่เสด็จพี่เพคะ
เอาล่ะ ถ้าเจ้าไม่ขัดข้องอันใดเราก็จะยก ให้แก่พ่อพราหมณ์ณบัดนี้
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ แต่ตอนนี้ ข้ายังไม่มีความประสงค์อันใด ที่จะเอาแม่นางมัทรีเป็นเมียของข้า ข้าจะขอฝากท่านไว้ก่อน ให้รับใช้ท่านก่อน
เจ้าจะเอาเช่นนั้นหรือ
พระเจ้าค่ะ แต่ท่านอย่ายกให้ใครนะ
เฮ้ยจะพูดอะไรกันนักกันนะ เดินตามมาเร็วๆ
ข้าคิดถึงพ่อข้าคิดถึงแม่
เงียบนะ เดี๋ยวมันจะค่ำแล้วเดี๋ยวเสือก็มาคาบหัวพวกเจ้าไปกินหรอก
ปล่อยข้าไปนะ
งั้นพักบริเวณนี้ก่อนก็แล้วกัน จะหนีข้าไปไหนล่ะ เสือมาคาบคอเจ้าไปกินข้าไม่รู้ด้วยนะ เงียบๆล่ะ อย่าเสียงดังข้าจะนอน ตื่นตื่นตื่น เช้าแล้ว ออกเดินทางกันได้แล้ว
ปล่อยข้าไปเถอะ ปล่อยพวกข้าไปเถอะ
เฮ้ย ทางไหนดีเนี่ย เป็นพ่อพวกเจ้าสองคน ที่ทำให้ข้าหันหน้าหันหลังจนทำให้ข้าหลงทาง ไปทางนี้ดีกว่า
ปล่อยข้าไปเถอะ
ตามมา
นี่ท่านพราหมณ์เจ้าจะไปไหนเรือ
จะไปไหนมันก็ลงข้า
แล้วสองกุมารนี่ล่ะ
ก็ลงข้านี่สิ
ข้าว่ามันแปลกๆนะเราไปกราบทูลองค์เหนือหัวดีกว่า
ใช่ ไอแพดนี่รอขึ้นเลยแล้ว
ขาวอบเปิ้นไส้มันหยวกเว้ย
ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะข้าพเจ้าได้เห็นพราหมณ์ผู้หนึ่งนำสองกุมารเข้ามาในเมืองของเรามีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณดีต่างจากเด็กทั่วไป
เจ้าว่าเจ้าเห็นพราหมณ์ผู้หนึ่ง จูงเด็กสองคนมาหรือ
พระยาค่ะ
ถ้างั้นพวกเจ้าไปนำเด็กสองคนกับพราหมณ์มาพบเราสิ
ได้พระยาค่ะ ท่านพราหมณ์องค์เหนือหัวมีรับสั่งให้เจ้าไปเข้าเฝ้า
ข้าไม่ไป
ตามเรามา
เฮ้ยเจ้าจะพาข้าไปไหน
ไปเข้าเฝ้าองค์เหนือหัวไง
ไปข้านะ
นั่งลง นี่คือท่านพราหมณ์ที่ข้าพเจ้าพบเห็นพระเจ้าค่ะ
เจ้าชื่ออะไร แล้วเด็กสองคนนี้เจ้าได้มาจากไหน
ข้าพุทธเจ้าขอมาเจ้าค่ะ
เอ๊ะ บุษดีนี่มันหลานของเราทั้งสองนี่ ท่านพราหมณ์ ท่านได้เด็กสองคนนี้มาจากไหน
ข้า ไปขอมาจากพระเวสสันดรที่ป่าเขาคีรีวงกตพระพุทธเจ้าค่ะ
เจ้าไม่ได้ไปลักขโมยมาจริงๆหรือ
พระพุทธเจ้าค่ะ
ท่านพราหมณ์ เจ้าไปขอเด็กทั้งสองคนนี้มาจากพระเวสสันดร แล้วเจ้าเห็นพระแม่นางมัทรีอยู่ไหม
ตอนที่ข้าพเจ้าออกไปเอาสองกุมารนี้มาพระนางมัทรีได้ออกไปหาผลไม้พระพุทธเจ้าค่ะ
ข้าอยากจะขอไถ่ถอนหลานทั้งสองของข้าคืน แล้วข้าจะให้ของกำนัลแก่เจ้าและให้เจ้าได้กินอาหารอย่างอิ่มหนำสำราญ เจ้าจะว่าอย่างไร
ตกลงพระพุทธเจ้าค่ะ เฮ้ยทำไมข้าปวดท้องอย่างนี้ โอ้ไม่ไหวแล้ว
ขอถวายบังคมพระ ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ขอถวาย ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าได้เห็นพระผู้หนึ่ง
จ้ายัง เห็นอยู่ด้วย
ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าได้เห็นพราหมณ์ผู้หนึ่งจูงเด็กสองคนมา มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณ
ท่านพราหมณ์องค์เหนือหัวมีรับสั่งให้เจ้าเข้าไป
นั่น
ท่านพราหมณ์ นี่คือท่านพราหมณ์ที่ข้าพบเห็น
เจ้าชื่ออะไรมาจากไหน แล้วเด็กสองคนนี้เจ้าได้มาอย่างไร
ข้าขอมาพระพุทธเจ้าค่ะ
นี่คือท่านพราหมณ์ที่ข้าพบเห็นพระเจ้าค่ะ
เจ้าชื่ออะไรมาจากไหน แล้วเด็กสองคนนี้เจ้าได้มาอย่างไร
ข้าขอมา ข้าไม่ได้ลักขโมยมา พระพุทธเจ้าค่ะ
เจ้าไม่ได้ลักขโมยมาจริงๆนะ
พระเจ้าค่ะ
ท่านพราหมณ์เจ้าไปขอเด็กทั้งสองคนนี้มาจากพระเวสสันดร แล้วเจ้าเห็นแม่นางมัทรีอยู่ไหม
พระนางมัทรีได้ออกไปหาผลไม้ตอนที่ข้าไปขอสองกุมารนี้ พระพุทธเจ้าค่ะ
แล้วข้าอยากจะขอไถ่ถอนหลานทั้งสองของข้าคืน แล้วข้าจะยกของกำนัลให้ท่าน